แปดเป็นสี่จ้ะนะก็ขาซุนข้างล่าง
สี่ แปดศูนย์ศูนย์แปดสี่
หนู ในเซนส์หนูหนู ได้เลขหกข้างล่าง
ได้เลขหกข้างล่าง
เขาบอกว่าหก
เห็นจ้าเนี่ยมารวย
เขาบอกว่าหก
ใบตู
เขาบอกว่ามีหก
หก
ร้างที่กักตัวในป่าช้าแห่งนี้นะครับวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภกันที่นี่นะครับก็พาน้องคนมีเซนส์มาด้วยนะครับ นี่นะครับน้องผู้ชมนะครับก็มีชาวบ้านนะครับมา เส้นไหว้ปู่ย่านะครับณสถานที่ วัดล้างแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพานะครับคุณผู้ชมนะครับเข้าไป ชมกันใกล้ๆนะครับที่ศาลตายาย
ยายครับ เอาจุดเป็นมัดเลยแล้วก็แจกครับทุกคนเนาะ
เต้าก็มาเนาะตายายก็เรียกลูกเรียกเต้ามา
ตายายเขาก็เรียกลูกเรียกเต้ามาใช่
เหมือนเราเขามาเส้นอะไรก็เรียกลูกเรียกเต้ามาเออ
สารสารสารยังไง
ศาลตายายนี่เขาเรียกว่าศาลนี่เห็นไหมน่ะชื่อศาลศาลเจ้าพ่อ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะตายายทะลุทะลุหมดแล้ว
โอ้ ทะลุเลย
ทะลุเลยดูสิ
ไหน
ก็ดูดู
โอ้ข้างบน
ตายายเปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย
เออมาทำให้ตายาย
เออ
ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาทำเลย ซื้อด้วยเด้องวดนี้
จะให้นักข่าวถูกนะ
ถูกนำ ครับ
ด้วยกัน
ให้ถูกเหมือนกันให้ถูกเหมือนกัน ครับ จะได้
นักข่าวก็มีเงินเยอะก็ถูกเยอะ
เออเดี๋ยวจะได้แบ่งกันได้จุดเยอะๆจะได้แบ่งกัน
อ้อยตีนมุนเอ๊ะเนี่ยอ้อยถูก
เออ
โอเคเฮ้ยครับ
อ้อยน้องนี่ก็มันม่านเพราะอะไรตะดอมไปหน่อย
เม่นเวยู
สาธุสาธุ
เจ๊ยังไง
เนี่ยมวยเนี่ยมวยแบบเจ๊จะรันโอ้ย
ลูก
ทองโยนมุ้ยมุ้ย
มวยได้แต่นี่สกาบาน
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งทูบกันจะได้ ถวายท่าน
คุณยาย คนละห้าดอกปู่จะตายายเยอะ
คน คนละกี่ดอกครับ อ๋อคนละห้าดอก สาธุสาธุสาธุ อ่ะปักตรงไหนเหรอเดี๋ยวหาที่ปักให้ก่อน
เอายายมาด้วยเหรอ
อ๋อนะปักข้างบนก็ได้นะสาธุสาธุอ่ะ ศาลตายายนะครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับกำลังไหว้เนาะที่ศาลตายาย สาธุสาธุ อายาย
บอกแล้วว่ายายมาขอโชคขอลาภเอ้ยตายายโชคดีไปข้างหน้า
ตายาย
สาธุ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางมาขอโชคขอลาภ
โกนเจ้าเตราอ้อยนักข่าวเตราอ้อยเตราเตรเตรา และโกนเจ้าก็นั่งมาเธอปะเตียอ้อยตาอ้อยละตาเอ้ย เออโมมันมันมาลุกลูกตาใหญ่แต่เด้อ โม ไงสม
อืม
โชสม เลข บุตรกาออยบานรางวัลที่หนึ่งนางบ้านบมันรางวัลที่หนึ่งมันประเทศเตตา
อืม เออ
บรางวัลที่หนึ่งเตบันออยเตีย
เออ
เด้อไอ้เต้ากรุบเนี่ยเด้อ
สาธุสาธุสาธุเออ
ตาเอ้ยตา ตากับเด้งตาชโมโอยเตยังกับเด้งยังกับเท่าแต่ตาต้องอ้อยตาใหญ่
เออ
ตูอ้อยนาง เนี่ยนาพอปรับบานโอ้ยอ้อยปรับ คนเจ้าเตรา
ยายทำไมไม่จุดเทียนด้วย
จุดแล้ว
เออจุดแล้วบ่
ก็ธรรมดาจุดเทียนคู่ก็นอก
อืมเทียนคู่เด้อ
ตาโนตายายก็จะมองดิ
อ๋อจะขอจุดธูป ที่อ๋อน้องเขาจะขอเสี่ยงธูปเสี่ยงทายด้วยอ่ะได้จุดได้พี่อู้จุด ก็ได้แล้วจุด
เออสมเลขสมเบอร์สมโชคสมเรียบ
อืมอืม
เดี๋ยวเอาฝาเป๊ปซี่มา
เบอร์นางเจงเลยวันที่หนึ่งเด้อ
ฝาเป๊ปซี่มา
โอ้ยบ้านประมาณวัน
นี่นี่นี่วางข้างล่าง
ไม่
ที่หนึ่ง
นาจะอ้อยบ้าน
ฝาเป๊ปซี่เสียบให้
มันมันเตี้ยเต
แน่นี่
ได้เห็นเห็นฝาเป๊ปซี่ใส่ดิน
ตา
จุด
นี่
บ้านวันที่หนึ่งจะบัน
ประสงค์นางทูบไกลก็
ขอสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆให้
เจ้ามาส่ง ตึเมื่อตึกาไอ้เราเละเรา
โอ้
ถูก
เบอร์เว้ย
ยระบายลือซา ទៅដល់ ស្ដេចដល់ ទី ដល់ម កនៅលើតា
ให้ถูกสามตัวตรงสองตัวตรง
เออบ้าน
អឺ អុយបាន ជីបានជី មាន ជីទៅ ធ្វើផ្ទះ ធ្វើ ស្មែងអុយល្អ
เอาจีโมบานจะเทิบหนัวอ้อเลยเนาะ
ๆมีเงินอยากมีทอง
ចង់បាន អោល្អ អុយទៅមក
ขอให้หนู
ប្រាប់ គីតាយាយតាយាយ ទឹកអស់ហើយ ទៅ
ยายข้างคลัง คลัง
អឺទឹកអស់ហើយតាយាយ ប្រាប់
ชีวิตหนูจะได้ดีขึ้น
កូនចៅเด้อกូនចៅឬ លេខរង្វាន់ ក៏ឲ្យត្រូវ
หนูลำบาก
ช็อตช็อต
រង្វាន់ទីមួយ
เอาจะบ้าจะบ้าเด้อยายตาเด้อยายเอาคลังคลัง
ขอ ขอสามตัวตรงๆ
ป้ารางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ขอให้ถูกหวย สามตัวตรงๆ
เดินนักข่าวเราทมทมที่กับบ้านมาเติบเตียอย่างลื่น
เออดังเอาระบายระบือลือชมดาว
ชีวิตหนูจะได้ยิ่งขึ้น
ลือใบลือลือ
สดายจังทีเว้ย
ไป
ซาดอสไดดอตีเด้อเนี่ยอาใหญ่เอ้ยเจ้า
ชีวิตหนูจะได้เจริญเจริญ ลำบากมาเยอะ
รวมสมเลขสมเบอร์
ลำบากมาตั้งแต่เล็ก
เออ ไปบอกมันเลยตาใหญ่เอาไปปรับอีเลย
ขอ อ่า
เราใหญ่
อ่ะปักเลยครับ อืม
แล้วนางเวทมาให้
ตั้งแต่เข้ามาแล้ว
อืม เข้าตอนเข้ามาแล้วจะมีความรู้สึกว่าเย็นหลัง
ค่ะเย็นหลัง
อ๋อ อะไรให้สูบบุหรี่บ่
จ้า
สาธุสาธุให้ตาสูบบุหรี่
ให้ จ้าให้เมียนโชคเมียนเรียบเอาโชคเอาเรียบโกนเจ้าเด้อเอาเราเละเราเบอร์ไว้โกนเจ้ายากตรานะปีก็เลยโมสมพึ่งบารมียายตา
อ่า
จอยพูดนี่โอ้ย
เอาจุย จึงห่อหน่อยบ้านเละกระหอมพอเด้อเอาจะบ้าจะบ้าเด้อตายายเด้อ สาธุ
ไหลเอ้ยจงให้เล็ก
ไม่โจ้เรื่องไงอันนี้
คือโจ้ คือโจ้หรอ
ได้ไงเวียเวียท่าเวียดังโจ้โจ้กันนั่น
โจ้ตนะเอาจะโจ้นะ นะอย่างน้าบัตรเลขสี่ เออตาอ้อยน้ำทุบโอ้นี่หนูโอ้เออเลขสี่
เลขสี่
เออเลขสี่เฮ้ยมั้ง
ตัวพัดซะจะม
เออทุกเรื่องเอ้ยพอมันมือหนึ่งตี
ถูนี้เคยคำว่า
จนอ้ามเพิ่งไปเจนเลขสี่โมง
เออจำมือสั้นยายตาเอ้ยเอาจะบาจะบาเด้อ
ใบตู้
บาวันที่หนึ่งนี่เด้อตายาย ใจนางทูเด้อ คนเจ้าพระเจ้านางทู
งวดประจำวันที่ หนึ่งตุลานี่เนาะ เนาะยายเนาะให้ถูกกับเขาเด้อ ขอให้แม่นๆ ตายายงวดนี้จะให้โชคอีกแหละเป็นงวดที่ ที่สาม ถูกมาแล้วสองงวดซ้อน งวดนี้แหละตรงๆถูกงวดนี้แหละจะเอาตรงๆเลย จะไม่ให้พลาดเนาะ ยายจะเอาสามตัวเลยเนาะยายเนาะ
สามตัวแล้วถึงจะได้บ้าน
ถึงจะได้บ้านหลังใหม่ เออ
แปดหกสี่แปดสี่
มีสี่ใช่ไหม ดูว่าศาล
หมดเลยตาให้
ศาลผุหมดแล้วเนาะ
มาด้วย
ศาลเจ้าพ่อนี่ผุหมดแล้ว
คนตามมือดูมา
เออเดี๋ยวจะบอก คนตามมือ
เดี๋ยวให้ คืนนี้เขาสื่ออีกทีหนึ่ง
อะ
แปดจริงๆแปดอายุแปดจริงๆ
แปดจริงๆไหน แปดอะไร อะไรสามตัวอะไร
มาหกเลย
นี่ไงแปดสี่แปด
แปดจริงๆแปด เดี๋ยวดูอีก
ถ้าไม่สี่แปด
โมเป็ดเมน
แปดจริงๆเลยว่าให้ให้เห็นแต่แปดนี่ก็เอได้แล้ว
จะได้แล้ว
อืม
เอาสองตัวเนาะเอาสามตัวรอดูก่อน
รอดูก่อน
เออยังไม่มาโอ้ทำไมซื้อได้ตรงเป๊ะเนี่ย ทั้งหมู่บ้านเลย
เททั้งหมู่บ้านเลย
ตาเอ้ยให้จริงๆนะตาสามตัว
เจ้าลิง
ตาจะได้บ้านหลังสวยๆตาเอ้ยฝนตกมาเปียกหมดเลย ลูกหลานเห็นตาอยู่เปียกๆลูกหลานก็สงสารเหมือนกันเลย
ตอนนี้นะครับกักตัว วัดป่าช้าล้างแห่งนี้นะครับ
โอ้ย
อ่ะ ก็ชาวบ้านนะครับก็มาขอโชคขอลาภกันเยอะนะครับณสถานที่แห่งนี้ อะไรยาย
จริงเลยเนาะ
แม่นจริง ๆ เลย
ตาให้มาเลขหกนะตา
อืม
ลูกหลานจะได้
ตาจะให้รางวัลที่ตาจะให้รางวัลที่หนึ่งด้วยนะเนี่ยให้เลขท้าย สามตัวด้วย เนี่ยให้เลขท้ายสามตัวด้วย เดี๋ยวลุ้นกันออกมาหรือยัง ไหนดูหน่อย
นี่มันมาแปดแล้วกูเป็นยังบ่มากันมากันเฮกันทั้งเบิดเด้อ
ใส นี่ เฮ้ยคือไม่ชัดเดี๋ยวก่อนนะ ชัด
ของ
มันชัด
กล้องหนูก็ถ่ายไม่ติดเหมือนกัน
สี่แปดแล้วเนาะเดี๋ยวลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวลุ้นอีกตัวหนึ่ง ว่าจะเป็นเลขอะไรตอนนี้ได้แล้วสี่แปดแล้ว สี่แปด
แปดหก
อะไรเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะ ศาลตายาย ศาลตายายแห่งนี้ก็โอ้ดูหลังคานะครับหลังคาก็รั่ว ข้างๆก็รั่วหมดนะ
ยังไม่มาเลย
เหมือนเลขศูนย์
ก็มาศูนย์ห้าเก้า
คุณผู้ชมนะครับ อ่ะอธิษฐานเอาเด้ออธิษฐานกับศาลกับตาตาคุณยายเอาเด้อสาธุสาธุ
ขอเลขขอเบอร์เด้อตายายเด้อขอให้ถูกเด้อวันที่หนึ่งตุลา
อืม
ให้มาตรงๆนี่แหละอยู่กับทูบ
เดี๋ยวต่อโอเค
ทำออยจะบ้าจะบ้าขอให้ตรงๆ
เออขอให้ตรงๆเออ
ได้มาทำบ้านทำกระท่อมให้อยู่ใหม่เนาะ
อ๋อครับ
ขอให้ตายายให้แม่น
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ใช่หนู
ไปซื้อเลย
น่าจะเป็นศูนย์
ลูกหลาน
น่าจะเป็นศูนย์
กลัวหรอกตายายให้อยู่ดี
ตายายให้แล้ว
ให้แล้ว
ๆตายายก็จะบ้าอยู่แล้วแหละนี่นะเกิดโมยูเลยนู้นก็เด้งเลขเด้งเบอร์
ขมาวขมาวมือบ้านไง
ขอให้แม่นๆเด้อตายาย โอ้จะบ้าจะบ้าคนเจ้าหมดพึ่งบารมี
น่าจะเป็นศูนย์
มันจะศูนย์มองว่าศูนย์จะศูนย์ จะศูนย์โม
ได้โมยก็โมยก็ได้ตัวโอ้ยตาโอ้ยโอ้ยก็อยู่
โยเลยนะโยแล้วนี่ศูนย์
เออตาโอ้ยก็อยู่ เออตาเอ้ยอยู่น้ำมือได้เออ
ตาเบอร์เต้หมดพึ่งบารมี
เลขศูนย์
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 สี่แปดศูนย์แปดศูนย์สี่เอาเลยแปดศูนย์ข้างล่าง
สี่แปดศูนย์
ถ้านับครั้งแรกก็ศูนย์สี่แปดศูนย์แปดสี่นี่แหละมันมีแปดมีศูนย์มีสี่
ไหนศูนย์ยังมาหนู
นี่ข้างล่างเนี่ยมาแล้ว
ศูนย์
ศูนย์แหละ
มันไม่มีหางข้างบนบอก
ไม่มี
ไม่มีศูนย์แน่
สี่ชัดชัดแปดชัดชัดศูนย์ข้างล่าง
เออชัด
อันไหนประกอบอันไหนก็ไม่รู้แต่มันมีสามเลข
มีสามเลข
อืม อันไหน อันไหนก็ไม่รู้แต่มันมีเลข สามตัวนี่มันมีสี่ แปดศูนย์ถ้านับครั้งนี้ไปข้างโน้นก็สี่ศูนย์
ทายมายิงมือ
สี่แปดศูนย์
หดเฮ้ยยังไงก็มีเลขศูนย์
เอ้ยแปดสี่ศูนย์
ไหนดูก่อน
แปดกลาง
ก็ได้
อะยาย สี่แปดแปดสี่ศูนย์
นี่
รับเติม
สี่ แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์
เออสัมผัสดูเจ้าของ
จริงๆสาธุสาธุสาธุ
โอ้ศูนย์จริงๆก็เลยกลับ
เห็นแค่หกตัวเดียว
หนูเห็นหกตัวเดียวอยู่ตรงนี้
อืม
สัมผัสว่ามีหก
อืม
อืม เดี๋ยวจะหาอะไรมาใส่เนาะนี่เนาะ ว่ามีหกมาตัวหนึ่งแล้ว
สี่
มีหก
เดี๋ยวเราเพ่งดูเอาเดี๋ยว
อ่ะลองเพ่งอีกนิดนึง
ที่นี้ เงินจ้ามันเป็นมันเบอร์บ้านมันจับ จับ ที่สิบจับดิฉันเนาะ จะยังไงจะจ่าย จะจ่ายแต่งตลับตลับมาเลยตูก็สี่แปดศูนย์ ศูนย์แปดสี่สี่แปด สี่ศูนย์ เออนะ
เห็นแค่นี้เหรอ
เห็นแค่หก
แล้วตัวไหนอ่ะเราเขียนเลย
รำรวยบนตุ่ม บนตุ่มรวยนะ สี่ร้อย
ระมาเลย
ก็จะก็จะเป็นเลขหกข้างบนนะคิดว่านะ เป็นเลขหกแล้วก็เป็นเลขแปดแล้วก็เป็นเลขสี่
อือฮึ
อืมประมาณนี้ ที่นิมิตเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่นิมิตเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็คืออาจจะเป็น หรือว่าคุณผู้ชมจะเห็นตัวไหนเนาะก็ไม่รู้ แต่ว่าผมมองดูแล้วผมว่าเป็นเลขหกเลขแปดเลขสี่ เป็นเลขหกเลขแปดเลขสี่ นะ เป็นตัวให้นะ เป็นนะ
เป็นไปได้ไหมเจ็ดสี่ เจ็ดสี่แปด สี่แปดศูนย์
อ๋อ
เห็นแค่สามตัว
เห็นแค่สามตัว เป็นหกเป็นสี่เป็นแปด เป็นหกเป็นสี่เป็นแปด
หรือไม่อาจ ซื้อตามทูบเหล็กก็ได้ค่ะ
เลขทูบ เลขทูบอะไรนะอ่ะตรงข้างล่างนิดหนึ่ง เลขทูบจะเป็นเลข เลขสี่ เลขแปด เลขศูนย์ นี่คือนี่คือเลขทูบนะครับ
เลขทูบค่ะ
นี่คือเลขทูบแต่ตัวบนนี่เป็นเลข นิมิต
วันวันที่หนึ่ง
เดือนสิบ โอเค
อันนี้เลขนิมิตเลข
เลขข้างบนนี่คือเลขนิมิตนิมิตเห็นนะ อ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี นะ
มันเป็นเลขสีดำ
ที่มองเห็นใช่ไหมที่หลับตาแล้วมองเห็นเลย
ค่ะ เลขสีดำ มันเป็นเลข มันมันเป็นเลขเลขหก
ครับ
แล้วมันเป็นหกแบบนี้
อืม
แล้วมันเป็นมาแบบนี้
อืม
แล้วก็มันลงมาแบบนี้
อืม
ครับ โอเคเนาะ
สาธุนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมเนาะทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปลาเนาะไปเราจะศาลตาศาลยายด้วยกันไปเราก็จะได้เดินทางกลับ นะ
ม้วนไปดูซิเออ